วันนี้เวลา 14:05 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ไปยังอาคารศูนย์ประชุม Impact Forum Impact เมืองทองธานี อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีทรงเป็นประธานงานมหกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 ในการนี้พระราชทานเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี 2563 แก่ปลัดกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นตัวแทนหมู่บ้านหรือชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้แก่หมู่บ้านหรือชุมชนจำนวน 1,056 แห่ง ซึ่งเป็นหมู่บ้านและชุมชนที่มุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดแนวทางสันติวิธี โดยได้รับความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.กระทรวงยุติธรรมและหน่วยงานภาคีที่เกี่ยวข้องอาทิกรมการพัฒนาชุมชนกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครและกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรร่วมกันส่งผลให้มีหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นเพิ่มขึ้นใหม่เป็นประจำทุกปี จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจากน้ำพระราชหฤทัยสู่ความปลอดภัยร่มเย็นซึ่งจัดแสดงพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบรมวงศานุวงศ์ในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดรวมถึงนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานกองทุนแม่ของแผ่นดินในพื้นที่ต่างๆ อาทิชุมชนวัดปุรณาวาสเขตทวีวัฒนา ซึ่งได้นำหลักสันติวิธีมาใช้แก้ปัญหา เน้นการมีส่วนร่วมจนเป็นชุมชนเข้มแข็งในการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดการสร้างพื้นที่ปลอดภัยเริ่มตั้งแต่การสร้างภูมิคุ้มกันให้เด็กและเยาวชนผ่านกิจกรรมเชิงบวกอาทิโขนมวยไทยการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดการเดินเวรยามเพื่อให้เกิดการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกทั้งยังส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ตามวิถีชีวิตริมน้ำและเกษตรชานเมืองรวมทั้งส่งเสริมอาชีพอาทิการทำน้ำพริกและการทำขนมไทย ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงห่วงใยประสบกนิกรที่ประสบปัญหายาเสพติดประหนึ่งแม่ห่วงใยลูกจึงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนจนก่อเกิดเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินตั้งแต่ปี 2546 โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดำเนินโครงการกองทุนแม่ของแผ่นดินมาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีปัจจุบันมีหมู่บ้านและชุมชนที่เข้าร่วมเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินรวม 1,399 แห่ง